สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านที่เป็นแฟนๆในช่องของ Smile Payakorn และสวัสดีท่านใหม่ๆที่เพิ่งจะเข้ามารับชมรับฟังกันด้วยนะคะ คลิปวิดีโอนี้เป็นคลิปที่สมายจะมาดูเกี่ยวกับเรื่องของความรักความสัมพันธ์ค่ะ เราจะมาเจาะเฉพาะเรื่องของความรักล้วนๆเลยนะคะ และคิวนี้ก็เป็นคิวของผู้ที่เกิดในลัคนาราศีธนูค่ะชาวธนูท่านใดที่เช็คแล้วหรือว่าทราบแล้วว่าตัวเองนั้นเกิดอยู่ในลัคนาราศีธนู ก็สามารถฟังคลิปนี้ได้เลยค่ะ แต่ถ้าท่านใดยังไม่ทราบหรือยังไม่ทำการเช็คลัคนาเกิดของตัวเอง ก็สามารถดูจากวันและเดือนที่เกิดก่อนได้นะคะ ผู้ที่เกิดในราศีธนูนั่นก็คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก ธันวาคมจนถึงวันที่ สิบห้า มกราคมโดยประมาณค่ะ โอเค เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะ เรามาเริ่มกันเลยสำหรับชาวลัคนาราศีธนู ว่าในเรื่องความรักความสัมพันธ์ของคุณในเดือนพฤษภาคมนี้จะมีเกณฑ์เป็นอย่างไรบ้างค่ะ ชาวลัคนาราศีธนูคะ สมัยขอบอกไว้ก่อนเลยนะว่าการดูดวงในเรื่องของความรักนั้นจะแบ่งกลุ่มออกเป็นสองกลุ่มด้วยกันค่ะ นั่นก็คือกลุ่มคนโสดและกลุ่มคนมีคู่นะคะ คนโสดนั่นก็หมายถึงคนที่โสดสนิท คนที่มีใครเข้ามาในชีวิตนะคะ อาจจะเข้ามาจีบเข้ามาคุย รวมถึงคนที่คุณเข้าไปจีบเข้าไปชอบนะคะ ยังถือว่าอยู่ในกลุ่มของคนโสดค่ะ และคนที่มีการศึกษาดูใจกันมาอยู่แล้วมีการพูดคุยกันมาสักระยะหนึ่งแล้ว อันนี้ก็ยังถือว่าอยู่ในกลุ่มของคนโสดค่ะ เพราะยังไม่ได้มีการตกลงปลงใจเป็นแฟนกันนะคะ ส่วนอีกกลุ่มหนึ่งนั่นก็หมายถึงกลุ่มคนมีคู่ค่ะ อันนี้ไม่ยากนะ ก็คือคนที่มีแฟนอยู่แล้ว มีคนคบหาดูใจกันมาอยู่แล้ว รวมถึงคนที่แต่งงานมีครอบครัวแล้วนั่นเองค่ะโอเค เรามาเริ่มกันเลยนะ ขอเริ่มกันที่กลุ่มแรกนั่นก็คือกลุ่มคนโสดก่อนเลยสำหรับชาวลัคนาราศีธนูค่ะ ชาวธนูที่เป็นคนโสดในช่วงนี้คุณยังไม่พร้อมที่จะมีความรักนะคะ คุณยังไม่พร้อมที่จะมีใคร แม้ว่าในช่วงนี้เสน่ห์ของคุณมันจะมีมากก็ตามเถอะ มีคนเข้ามาจีบ มีคนเข้ามาชอบ มีคนอยากสานสัมพันธ์กับคุณ มีคนอยากทำความรู้จัก หรือบางทีอาจจะอยู่ในรูปแบบของการแอบชอบ แอบมอง แอบส่องก็เป็นไปได้นั่นเองค่ะ มีคนที่อยากจะเข้ามาว่าอย่างนั้นเถอะนะ แต่สำหรับตัวของชาวลัคนาราศีธนูนั้นยังไม่พร้อมที่จะคบใคร คุณโฟกัสไปที่เรื่องของการงาน โฟกัสไปที่เรื่องของการเงิน และมาโฟกัสในเรื่องของการดูแลตัวเอง รักตัวเอง ให้เวลากับตัวเองมากขึ้น อยากจะทำในสิ่งที่วางแผนว่าอยากจะทำมาตั้งนานแล้ว อยากจะไปในที่ที่อยากไป อยากจะใช้ชีวิตในรูปแบบของคุณ นะคะ อยากจะดูแลตัวเองนะ อยากจะออกกำลังกายนะคะ ประมาณนี้ อยากจะโฟกัสเรื่องงาน อยากจะหาเงิน อยากจะเอ่อสานสัมพันธ์กับคนในครอบครัว ประมาณนี้เลยค่ะ สำหรับคนโสดชาวลัคนาราศีธนูไม่ค่อยได้สนใจเรื่องราวความรักสักเท่าไหร่นะคะ แต่สำหรับใครที่ได้เริ่มเริ่มมีการคุยนะคะ ก็จะต้องบอกอย่างนี้ค่ะว่าถ้าเป็นชาวลัคนาราศีธนูได้เริ่มคุยกับใครนะคะ ก็ต้องค่อยเป็นค่อยไป เป็นไปในรูปแบบของเพื่อนหรือคนรู้จักเป็นพี่เป็นน้องกันไปก่อน ค่อยๆสานสัมพันธ์อย่ารีบอย่าผลีผลามมากจนเกินไปนั่นเองค่ะ ส่วนอีกรูปแบบนึงนั่นก็คือใครที่มีคนคุยอยู่แล้ว หรือมีคนที่กำลังศึกษาดูใจกันมาอยู่แล้วนะคะ จะต้องบอกอย่างนี้ค่ะว่า ค่อนข้างที่จะ เหมือนค่อนข้างมีเซนส์เลยแหละนะ ชาวลัคนาราศีธนูเหมือนค่อนข้างมีเซนส์ว่า หรือรับรู้ได้หรือมีความรู้สึกอะไรบางอย่างอะค่ะ มีลางสังหรณ์อะไรบางอย่างที่รับรู้ได้ว่าคุณคุยกับคนคนนี้แล้วคนคนนี้อาจจะคุยกับคนอื่นอีกนอกเหนือจากคุณ แล้วมันทำให้ชาวลัคนาราศีธนูได้มีเกณฑ์ไปรับรู้ข้อเท็จจริงตรงนี้ค่ะ มันทำให้คุณนอย มันทำให้คุณเสียใจ มันทำให้คุณเอ่ออาจจะไม่พอใจรับไม่ได้กับกับความรู้สึกแบบนี้นะคะ อยากจะจบ อยากจะเลิก อยากจะถอยออกมา แต่มันก็ไม่ใช่ว่าจะทำได้ง่ายขนาดนั้น ทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ ได้ใช้เวลาร่วมกันมาแล้วพอมาเจอเหตุการณ์แบบนี้มันเหมือนเฟลมากๆ ประมาณนี้ค่ะ มันเจ็บนะ นะ ชาวลัคนาราศีตรงเราชาวลัคนาราศีธนูค่อนข้างที่จะเจ็บ ถ้าเกิดว่าเป็นฝ่ายที่โดนอะไรแบบนี้นะคะ และอยากจะบอกว่าการที่ชาวลัคนาราศีธนูต้องมาเจอกับสถานะแบบนี้ คุณจะเริ่มคิด คุณจะเริ่มประเมินแล้วว่าเราจะให้อภัย เราจะเอายังไงต่อ ข้อหนึ่ง ข้อสอง ข้อสาม ทำอย่างไรต่อไป คุณจะมีการวางแผน คุณจะมีการประเมินข้อดีข้อเสียเกิดขึ้นค่ะ และจะรอดูท่าทีต่อไป ทั้งฝ่ายคุณและฝ่ายคนที่คุณคุยด้วย ซึ่งตอนนี้คนที่คุณคุยด้วยเนี่ย ก็อาจจะรับรู้แล้วว่าคุณแปลกๆไป หรือคุณอาจจะมีการพูดตรงๆกับเขาแล้วก็ตามนะคะ มันจะมีการปรับ มันจะมีการจูน หรือมันจะออกมาในรูปแบบใด สมัยขอบอกชาวลัคนาราศีธนูว่าขอให้เคารพในการตัดสินใจของตัวเอง และจงภูมิใจในการตัดสินใจของตัวเอง ไม่ว่ามันจะออกหัวหรือออกก้อยนั่นเองนะคะ ต่อมาเรามาดูอีกกลุ่มหนึ่งค่ะ นั่นก็คือกลุ่มคนมีคู่นะคะสำหรับชาวลัคนาราศีธนู ใครที่มีคนรักมีคู่รักอยู่แล้วนะคะ จะต้องบอกเลยว่าชาวธนูค่อนข้างจะโชคดีค่ะ คุณมีแฟน คุณมีคนรักคนนี้ ซึ่งเขาเป็นคนใจเย็น ชาวลัคนาราศีธนูหลายๆคนอารมณ์ร้อน หลายๆคนหงุดหงิดง่ายนะคะ ปากเสียก็มี อ่ะ เวลาโมโหหรือหงุดหงิดอะไรมาพูด พูดไม่ดี ปากเสียออกมาประมาณนั้น แต่แฟนของคุณคู่ของคุณเขายังรับได้ เขายังเข้าใจว่า อ๋อ เป็นอย่างนี้แหละ ในช่วงที่โมโหก็จะพูดประมาณนี้แหละ แต่เดี๋ยวพอหายโมโหเขาก็จะกลับมาดีขึ้น โชคดีตรงนี้นะคะ ที่เขายังสามารถที่จะประคองความสัมพันธ์นี้ให้ไปต่อได้นั่นเองค่ะ อยากจะบอกชาวลัคนาราศีธนูนะคะ ถ้ามีโอกาสก็พยายามเติมความหวาน เติมความโรแมนติกให้กันสักนิดนึงเนาะ เพราะในช่วงเดือนพฤษภาคมนี้รู้สึกว่าความรักความสัมพันธ์มันค่อนๆ เออ มันค่อยๆห่าง ห่างไปนิดนึงอะค่ะ เหมือนกับว่าต่างคนต่างทำงาน ต่างคนต่างหาเงิน ไม่ค่อยได้ไม่ค่อยได้เติมเต็มให้กันสักเท่าไหร่ ไม่ค่อยได้ใส่ใจกันสักเท่าไหร่ประมาณนี้นะคะ อย่างไรก็ตามนะ ชาวลัคนาราศีธนูคนที่มีคู่ นอกจากจะหมั่นเติมความหวานให้กันแล้ว อาจจะต้องระมัดระวังเรื่องระยะทางด้วยสำหรับใครที่อยู่ห่างกันต้องพยายาม keep contact นะคะ และอีกประเด็นหนึ่งค่ะ อยากจะให้ระมัดระวังเรื่องคนภายนอก อาจจะมีบุคคลที่สาม ตรงนี้ไม่ใช่มือที่สามนะคะ เป็นบุคคลที่สาม ไม่ว่าจะเป็นเพื่อน ญาติหรือคนในครอบครัวจากฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนำเรื่องราวเข้ามาแล้วทำให้คุณและคู่ของคุณทะเลาะกันนั่นเองค่ะ ตรงนี้ก็ต้องระมัดระวังฟังอย่าง ฟังอย่างมีสตินะคะ ฟังหูซ้ายไว้หูคือฟังหูไว้หูอะประมาณนั้นนะคะ ฟังหูไว้หูแล้วก็คิดแล้วก็ทบทวนว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณได้ยินได้ฟังมานั้น มันมีเหตุผลมันมีมูลข้อเท็จจริงประมาณไหนนะ ประมาณนี้ค่ะ ระวังเรื่องราวภายนอกจะมาทำให้คุณทะเลาะกันนะคะ ก็ต้องขออวยพรอวยชัยให้ชาวลัคนาราศีธนูทุกคนทุกท่าน ประสบพบเจอความรักดีๆค่ะ อย่าลืมหมั่นทำบุญทำทาน อย่าลืมหมั่นสวดมนต์ไหว้พระก่อนนอนนะ สิ่งดีๆเหล่านี้จะเป็นสิริมงคลเสริมให้กับตัวคุณนั่นเองค่ะ อยากจะมีความรักดีๆ หรือว่าเสริมดวงในเรื่องของความรัก อย่าลืมหมั่นกราบไหว้พระพุทธรูปองค์ใหญ่ๆนะคะ ไม่ว่าจะที่อำเภอของคุณที่จังหวัดของคุณนะคะ ขอเป็นพระพุทธรูปองค์ใหญ่ๆนะคะ ท่านก็จะช่วยเสริมดวงในเรื่องของความรักได้นั่นเองค่ะ ก็ประมาณนี้นะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สำหรับคลิปนี้ไปก่อนนะ สวัสดีค่ะ